งานเกิด
มาครับมือนี้มาวันนี้ นั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งนี่นะครับ ลงไปแล้วนะครับ ผู้ละขั้นสองขั้นนะครับ ส่วนขั้นหนึ่งเห็นแล้วสะท้อนแสงเหลี่ยมๆมัน <laughs> ยังสงบนิ่งอยู่ครับตอนนี้ หลังจากเอาขึ้นมาตัวหนึ่งครับบกวาบนะครับน้ำ เงียบอยู่ครับตอนนี้ เอาเอารุ่นรุ่นรุ่น ดึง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  ดึงดึงนี่ย้อนน้ำนะครับมันย้อนปลา เอานั่นครับนั่นเริ่มเล่นแล้วครับเริ่มเล่นแล้ว ดังจิลิงจิลิงแล้วขั้นนี้ นั่นนั่นนั่นตอดแล้วครับ จึง เอาถ่ายคลิปดู อยู่อยู่ครับอยู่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 อ้าวหลุด
อืม
หลุดแอดหลุด
โอ้ย
โอ้ ยถ่ายคลิปดูยังนี่ หลุดครับพี่น้องเอาไหมเอาไหม หลุด เดี๋ยวจะเงียครับ
เหงื่อมันหลายโพด
โอ้ยหลุดหลุด เอาไหมเอาไหม
เหงื่อหลายกว่าปาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายถ่ายคลิปด้วยอย่างดี โยนโทรศัพท์ปั๊บหลุด เอาหน่อยๆนี่แหละ เอาลงไหมลงไหมครับรุ่นไหม โอ้ย เนี่ย แว่นตากับมิตรชิโตก เอารุ่นไหมครับรุ่นไหมโอ้ยเสียดายเด้ เสียดายเสียดาย หลุดวะแม่ว่างที่ขึ้นนี่แม่ ได้แค่เสียวครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยหลุด
ดูซื้อเพื่อนเลย
นะ จักทุ่มก็ชี้แล้วบ่ ปานนั้นแล้วบ่ ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะครับ แต่ว่ารู้ว่าสิกินอีกบ่ หลังจากที่พลาดไปครับเมื่อกี้นี่ ตะวัดมันถูกอยู่นะครับแต่ว่าจังหวะที่กำลังเอาเบ็ดขึ้นมานะครับมันหลุดนะครับหลุดกลางเลยนะครับ เลยบ่มันนะครับ อ่าลุ้นๆกันต่อนะครับว่าสิเป็นจังใดนะครับ ว่ามันถือกแล้วบ่หลังนี่
สวยงาม
บ่มันคือดังเลยว่าหั่น ดังอยู่เด้ กระดิ่งดังอยู่เด้ว่าหั่นปกติมันบ่ดังเด้ เอา เอาเบิ่งดูตัวหลังได้สิเอา